ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ หลับกันหรือยังครับ หลับกันหรือยังฮะถ้ายังไม่หลับขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไง น้ำจะมาไหม ก็ยังไม่รู้เลย บอกไว้ก็ไม่สน ขอบคุณครับ ถึงโลกที่เห็นบกวนมีเธอจับมือฉัน เอาให้หมด ก็เพราะแค่เท่านั้นก็แค่ล้มก็เคยแพ้ขอบคุณนะที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แย่ๆแต่ตอนนี้เวลานี้เจอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองข้างบน ที่รู้สึกดี คนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ โอ้ ชื่อว่าเพลงผู้ร้ายตัวปลอมนะครับ อาจจะไม่ใช่เพลงในยุคเดียวกับหลาย ๆ ท่านนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะดนตรีไม่มีแบ่งแยกนะฮะ สนุกไปด้วยกันได้ครับ เออ เออ ใครน้ำท่วมแล้วยกมือให้ดูหน่อยได้ไหม ขอบคุณน้ำใจที่มาช่วยกันในวันนี้ ใครยังไม่ท่วมก็ขอให้สู้กันต่อไป อดทนเอาไว้ ยังไงคนไทยก็ไม่ทอดทิ้งกันแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ โอ้ ดอกไม้นั้นไม่ไกลครับมีตั้งหลายดอก มีตั้งหลายดอก ให้ผมสักดอกได้ไหม ได้ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับโอ้โหขอบคุณนะฮะครับผม เย้เย้ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณนะฮะ วันนี้เหมือนเป็นนักร้องลูกทุ่งเลยนะเนี่ย มีแม่ยกด้วย เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับโอ้โหมาเป็นสาวเกาหลีเลยนะฮะ อ้าว ดนตรีเงียบกิบเลยฮะทีนี้ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็มีอีกหลายคนนะครับอีกหลายชีวิตนะนั่งรออยู่ข้างหลังนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเลยมากนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณน้าต้อยแล้วกันนะครับที่ให้เป็นเกียรติให้มาร่วมร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตวันนี้นะครับน้ำท่วมมากเท่าไหร่ก็ไม่ท่วมน้ำใจ เรานะฮะ อันนี้ที่เงียบให้ช่วยกันต่อนะเนี่ยน้ำท่วมมากเท่าไหร่ก็ไม่ท่วมน้ำใจ นั่นแหละนะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันวันเกิดอาต้อยด้วยนะฮะ ผมก็อยากจะทำเซอร์ไพรส์อาต้อยมากเลยนะพี่ๆน้องตีเอาหายไปหมดเลย ทำเซอร์ไพรส์ไม่ได้เลยนะไงก็อ่ะไม่เป็นไรอวยพรแล้วกันนะครับขอให้ อาต้อยมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สร้างความสุขผ่านเสียงดนตรีให้กับแฟนๆนะฮะคุณผู้ฟังที่ติดตามกันมานะฮะผมว่ารุ่นนี้คงเหนียวแน่นกันจริงๆนะฮะ ดูจากดูจากอ่าโงเ่เฮงแล้วเนี่ย <laughs> ไงขอให้รักกันไปยาวนานนะครับไงก็อย่าลืมนะครับช่วยเหลือกันไม่ทอดทิ้งกันนะครับคนไทยด้วยกันครับขอบคุณครับ โอ้โห ลืมส่งให้คนหนึ่งอ่ะ ใครต่อเราอ่ะ อ่า
ฮัลโหล
ตอนตอนแล้วพี่วิทย์อ๋อมีคน
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ยอ่ารู้แล้วรู้แล้ว
ส่งดีๆได้ป่ะส่งดี
ส่งดีๆส่งดีๆส่งดีๆแป๊บนึงเอ้ยพี่ครับพี่ทีมงานฮะมีใครมาช่วยผมไหมฮะ ดอกไม้ดอกไม้ไม่ยกผมนิดร่วงเต็มเวทีเลยครับ
ๆช่วยต้อนหน่อยนะครับช่วยต้อนหน่อยนะครับเขาผอมแห้งแรงน้อยครับตอนนี้
แป๊บนึงครับ ครับผม ช่วงนี้ปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่รู้รสมีกรดในกระเพาะนะฮะ พี่ฮะเอาพี่ทีมงานไม่มีเลยโอเคโอเคช่วยตัวเองก็ได้เอาเอา คนต่อไปครับ อ่ะมาแล้ว ขอเสียงให้พี่เขาหน่อยครับโอ้โห
สวัสดีเลยแล้วกันครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
นักคชาธรครับสวัสดีครับ
อดใจรอหน่อยสิ
เอาออกมาก่อนไม่ไม่เป็นห่วงเป็นห่วง
งั้นยืนอยู่ในมุมมืดก่อน
เห็นเมื่อกี้จะล้มอยู่แล้วผอม
ไฟอย่าเพิ่ง follow มาไฟอย่าเพิ่ง follow มา
อะไรครับ
พี่คนต่อไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเอาเอาลบก่อนลบก่อนลบก่อนโอเคโอเคโอเค
มาเป็นเซเลบหน่อยมาเป็นเซเลบหน่อย
เอามา แป๊บนึงครับไม่ไม่ต้องเห็นนะครับไม่ต้องเห็น
ครับผมห้าสี่สามสองเหมือนถ่ายละครนะฮะลืมมันไปนะฮะ take ใหม่ พี่คนต่อไปนะฮะต่อจากผมเป็นอ่ารุ่นพี่ เอ เอฟ รุ่นเดียวกันอีกหนึ่งคนนะฮะคนนี้นะฮะเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี มีการศึกษานะฮะแต่หน้าตาดีอ่ะดีอาจจะดีก็จริงแต่สู้ผมไม่ได้นะฮะ ลาเล่นลาเล่น
เฮ้ยออกเลยได้ไหม
เดี๋ยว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 ไม่ก่อนอ่ะหนุ่มหล่อคนต่อไปเดี๋ยวพูดพูดยาวไม่ได้มีหลายคนหล่อหนุ่มหล่อคนต่อไปนะครับหน้าตาดีมีการศึกษาจบฮาร์วาร์ดโอ้โหสุดยอด perfect มากประวัติคนนี้นะฮะไม่ต้องพูดยาวครับเพลงก็ดังมากครับตอนนี้คิดถึงดังๆนะฮะทั่วประเทศแล้วใครที่ร้องได้ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พอพูดถึงเพลงนี้ขอถามมีใครร้องได้ไหมครับ แน่ใจนะ มีแค่นี้เองหยอมแหยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสอนกันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
โอเคอ้าวเอาเหรอเหรอเหรอต้องอยู่ได้ไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยว อยากอยากช่วยสอนไหมล่ะ
ฮะ
อยากช่วยสอนไหมล่ะ
ไม่อยากอ่ะ
เออโอเค
อ่ะอยากก็ได้อยากช่วยกัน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 
อ่ะ ท่อนฮุกนะครับง่ายๆนะครับ เราเราร่วมมือกันนะวันนี้เรามา
อ่ะ
enjoy กันหน่อยอ่ะท่อนฮุกคิดถึงฉันไหมคนดี
ครับผม
แล้วทุกคนก็ต้องบอกว่า
ถึงทุกวัน
นั่นแหละครับ เสียงแก้วซาซาเป็นอย่างนี้
ครับผมจริงๆเป็นแก้วซาซ่า
ปกติปกติร้องกับน้องแก้วซาซานะครับแต่วันนี้
ครับผม เป็นแก้วเป็นแก้วอะไรดี เป็นแก้วอะไร โอเคโอเคแก้วอะไรสักอย่าง
เออแก้วแก้วธรรมดาก็บอกอ่ะคิดถึงฉันไหมคนดีโทษที
เออ คิดถึงทุกวัน
อ่านะครับ คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
ขอแค่นี้ ผมก็ตื้นตันกลับบ้านกินข้าวอิ่มแบบว่านอนหลับฝันดีมากนะครับ
แค่นี้ ขอ คิดถึงทุกวัน กับทุกวินาทีแค่นั้นพอ
อ่าประโยคแรกคิดถึงทุกวันประโยคที่สองทุกวินาทีแค่นั้นที่เหลือ ที่เหลือถ้าจำได้เย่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 พอนะครับ วันนี้เราไม่เอาอะไรมากเพราะว่าช่วงนี้ข่าวสารมากพอแล้ว
ซ้อม
คุณอาจจะไม่ต้องการรับอะไรอีกนะครับเพราะฉะนั้น
วันนี้เรามาปิดปิดปิดเรื่องเครียดปิดเรื่องเครียดไปก่อนอ่ะอ่ะซ้อมไหมซ้อมไหม test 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 ก่อน
เย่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 ก็พอ โอเค ซ้อม อีกทีเหรออ่ะคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง เยี่ยมมากเยี่ยมมากได้ได้
ได้แล้วได้แล้วแต่อาจจะเป็นเสียงแผ่วเบา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่พี่ก็ต้องเข้าใจอายุพี่พี่เขา ว่าช่วงนี้เขาหนักแน่นไม่ได้นะฮะ
คุณ เอ๊ะ
อ่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
หน้าตาเด็กๆกันทั้งนั้น
ผมพูดเนี่ยเพื่อให้หลายๆคนแบบไม่ยอมไงไม่ยอมแพ้
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ่ะนะครับงั้นก็พอสุดท้ายขอเสียงดังๆให้น้องต้อลอีกทีครับผม
ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามา